ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักคราแบน Official นะคะผมนะอู้มื้อนี้มีหลายคลิปด้วยจ้ะคุณน่ะแหนมเนือง ร้านอัมพรแหนมเนืองว้ามาหุ้งมา อืม ผมมันก็แซ่บ
ซ้อนมาป้าน้อยนั่นซ้อนคุณ
เฮ็ดอยู่ เอาค่ะแต่ว่าจัดงามมันสิว่างามแล้วละซ่อนละซ่อน
อืม
มันสิบ่แซ่บว่ะ
มา
อืม ก่อนมาหุ้งเห็นแหลงที่ก็แซ่บอยู่
ว้าย เออนี่มาทุกอย่างมันอันนั้นมันบ่เผ็ดเผ็ด
หืม
โอเคจะบอกจะบอก
อะไร
เก่าหั่น
หนูไปให้รับหนูมาฮ้อนๆ
ไม่ให้
อืม
นี่แหละ
กินข้าวก่อนนะคะขึ้นไปค่ะแม่น้อยไม่เอากาน้ำฮอนออกเลย
มาเลยค่ะ
เอากาน้ำฮอนออกเลยค่ะ
วัดสองหมื่น
แม่งอัน มันอย่างแน่ยังไม่ถุงเหมือนกัน
เอาเลยนั่นแหละแหนมเนียง น้องมาเนี่ยน้องเจนก่อน นั่นแหละ น้องเจนไปกินอีได้กินอะไร
เอาละไม่นุ่ม ใช่
หนูกินได้แต่ขนหนูกินได้แต่ขนมจีนนะคะมาไหมพ่อ ขนมจีนน้ำยา
เอาแซ่บจะได้
น้องเคซี่กิน กินได้แต่ขนมจีน
เอา
แซ่บ
โอ้ยนี่ไอ้เอาน้ำ
แม่ขอมาแม่แม่ขอแม่ขึ้นแม่ฉันหิว
น้ำก็สวย เดี๋ยวออกจะเตือน
ด้วยลิ้นหูหูดอง เอาน้ำใส่จิ้มแม่เพื่อแม่
น้ำ
เอาน้ำใส่
อืมเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาพริกลงไปแม่
จีน
เดี๋ยวเสียบไปด้วย
แต่นอนเตียนอันเจ้าภาพไง
พ่อมือนอนไปเลย ขาใจ
ต้องมีหลาไหม
เราบอลไม่มาติดก่อน
แซ่บ
บ่แล้วไหนเขาว่าเราอยู่เรา กินน้ำกันมาได้ว่ามันจะไปยัง มาแล้วก็กินเลย
แม่น้อยทิชชู่ให้ลูกเนี่ย
แบบนี้มันจะได้ไปใช้คันว่ากินเขาแล้วไปใช้บ่ได้
อร่อยมากค่ะได้กินกระหอมแล้ว
มันสุกมันแซ่บ
แซ่บ ไม่หันหลาสิเมียอยู่ บอ <laughs> ว่าเป็นหยัง เออ
ว่าทุกบ้าน ของสุขขาวอ่ะแค่นี้ เครื่องป
อร่อยมากครับ แหนมเนือง กินแล้วตอนบ่ายแล้วก็จะ ทำเวียกต่อ น้ำจิ้มป่าที่ใส่น้ำจิ้มป่าเฮ้ยแม่แม่
ไป
เขาได้แช่น้ำอยู่เนี่ย
แช่น้ำตัวพ่อแช่เจ้าก็กินโลกันว่าหัน
แช่แล้วเอาไว้ในน้ำมาแล้วก็หยิบเอาเอาจานห้อง เอานี่จานห้องเอา
แช่แม่อยู่ที่
เอานี่จานห้อง จานห้องแล้วก็เออนั่นแหละ
แต่ว่าบอกว่าแต่ว่าเสียก็เสีย คนยังเลยแล้วมัน เหนียวมันขาว
เอาผู้ชายเขาไม่ได้ตำบักหุ่งเขาก็เจ้าตำเอาไม่
แบ่งไปด้วยเอาดอกแบ่งไป เอาตัว ตากรด จมดอก มันเคยอยู่
แม่เสียวน้ำจิ้มอันตัวสวยใช่น้ำจิ้มปลาจี เอาสวยใหญ่สวยน้อย
เป็นยังเขาเราไปบอกบ่มาก็แล้วไป ไปยังก็ไปแบบยังหน่อย
นะ ไอแม่เราใส่สวยเนาะ
ขนมเส้นบ้านใดบ้านกว้างวางเสียวรู้สึกว่ามันหมูแม่นี่
เดี๋ยวหนูไปเอาถ้วยน้อยให้แม่กัน
ยังก่อน ใช่ก่อน
มาซิม
บ่บ่บ่เขาไม่ได้ซิมเลย
กินบ่
บอบ่กินแซ่บอยู่ก็ได้กินแล้วเขาก็แซ่บอยู่
ว่าได้กิน
แม่นหอมแล้ว ถ้วยน้อยคือมีใบเดียว สวัสดีทุกท่านนะคะ กินข้าวกินน้ำน้ำกันเพื่อนก็จะพากันเฮ็ดพริกแกงเฮ็ดเวียกคุณของเต็มเลยนะคะ งานกฐิน เอาแม่ แบ่งอีกกัน
นี่มันมาเท่าไหร่ล่ะมันเท่าไหร่ เอาผิวเขาหรือเก้าถึงว่า
มีอยู่มีอยู่
เอามาอยู่
เออเดี๋ยวว่าฟังได้แบบเงินร้อย ไอ้บ้านนี้สุดใจเอาไห้มามาดึงมันขาด มันเปียมันโดนผงมือเลยหายพ่อใหญ่อ่อนไปซื้อ ไปซื้อมากกันสิว่าแต่ใส่ในงานแล้วซื้อมากหมดเลย บอกให้ฟัง ไม่ไหนบาดเปียบาดมาดึงใส่เปียเหมือน
มันบ่ได้ใส่
ง่ายกว่าหาสร้างปันห้องพ่อใหญ่มาอย่ามาทงนึงกับเปียคือกันบัดนี้
ว่ามันจะมีหันนี่ก็เลยได้ให้มาก
แค่เราได้หลามันอย่างไร
พี่แม่เดี๋ยวนี้เอา เอากินบันนี้ตาน้ำจิ้มใส่บันนี้
ได้แล้ว
ลุงจ้อยแหม
นี่ได้เอาเข้าปาก
ให้กินเพื่อให้ไม่ยิ่งให้เนาะ
กินกับแก้วเรา
เอามันเสียไปล่ะ
แหนมแหนมไหมเนาะ
เนาะ <laughs> บ่กินแล้วพยพลาแล้วบ่ค่อยมีตำแหน่งเนาะแล้วเลยบ่ได้ไปประชุมไปหยัง
แต่ว่าเราเราครับผมมาบอกนะ
<laughs>
ว่านมาต้มปลาแดกไหมไอ้ตัวบนงเสือแขนยาวดำมาก
แซ่บ
ไม่ได้ว่าจะไปตลาดเด้อ
เจ้าเด้อเจ้าเด้อเจ้า
เขาจะกินกับหยัง
เขาก็ไม่ได้ บ่เอา บ่กิน
เนี่ย ย่านขาดอันเอาเอาเอา
มีคนจ้างไปเป็น เรามา
ใส่อันหมูอยู่ใส่หนูเอามาห่อ
เวลาตั้งกันบ้านครับ
มันมันนั่น
หนูก็จะเอาข้าวเจ้าคือกัน
เนาะ
ไม่ว่ามีตู้ใส่บ่ มันใช่กันนี่เลย
ไม่เอานะลูกข้างหลังถุง นั่นแหละถุงนั่นแหละ
สี่ตัวโอ้สามตัวเนาะ เออสี่ตัว
อร่อยอร่อยจ้า เคซี่ก็กินอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้บักข้อ ขนมจีน อืม
ลำไยมากบอกว่า
ข้าวสวย
มันมามันมามามันข้านอน
ก็ตั้งแต่ที่สี่ดอกเมื่อวานก็บ่กินนะก็อยากพนันมันก่อน
ตัวเสือมันแบบว่ามันมันนอนของวางมันเสือ
มันก็ได้การกูเขาจะทักหลายเลยพอนะ
อร่อยค่ะ อืม อร่อยไหมคะแม่
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็ตัวนี้เราก็เชื่อ
ว่าเอาซ้อนมาบ้านหน่อย
มันก็แบ่งสินี่ แบ่งแน่โอ้ย
ว่าจะตักมาเนี่ยมันแบ่ง แบ่งจานหลายคนตักให้เป็นแต่ละ
จานนึงเครื่องละ
แบบคลิปนี้แค่นี้นะคะ
บางอย่างมันกินอยู่ในเรื่องบางอย่าง แม่นอยู่